นิทานเรื่อง แม่ตาบอด มีหญิงคนหนึ่งชื่อว่าลำพูน นางเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องเลี้ยงดูลูกถึง3 คน เนื่องจากสามีของนางนั้นตายจากอาการป่วย แต่ถึงกระนั้น นางลำพูนก็อดทนต่อสู้กับอุปสรรคเสมอมา โดยไม่ย่อท้อ ลูกๆของนางเป็นชายทั้ง3 คน คนโตชื่ออุเทน คนรองชื่ออุดร และคนเล็กชื่ออุกฤษ นางลำพูนรักและเป็นห่วงลูกมาก นางพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูลูก ทั้งทำงานรับจ้างต่างๆ และทำสวนผลไม้ แม้จะเหนื่อยยากลำบากอย่างแสนสาหัส แต่นางก็ไม่เคยปริปากบ่น นางหวังว่าสักวันเมื่อลูกๆทั้งสามโตขึ้น จะได้เป็นที่พึ่งในยามแก่ชรา เมื่อวันเวลาผ่านไป ลูกๆก็เติบโตเป็นหนุ่ม ในขณะที่นางก็เริ่มแก่ชราลง แต่ก็ยังขยันทำงานไม่หยุดหย่อน เพราะต้องการให้ลูกๆได้มีอาชีพการงานที่ดี อุเทนบอกว่าอยากรับราชการ อุดรอยากเป็นเจ้าของโรงสี ในขณะที่อุกฤษยังไม่อยากหางานทำ แต่ทั้งสามก็ยังไม่มีใครมีหน้าที่การงานที่มั่นคง หรือทำตามความฝันของตัวเอง ลูกๆทุกคนไม่มีใครเอาการเอางานเช่นนางลำพูนผู้เป็นแม่ วันๆยังคงรักสนุกและเอาแต่เที่ยวติดเพื่อนฝูง ไม่มาช่วยนางทำงาน วันหนึ่ง ขณะที่นางลำพูนกำลังทำงานเก็บผลไม้ใส่เข่ง เพื่อจะนำไปขาย นางก็รู้สึกเวียนหัว แต่ก็ไม่ยอมพัก คิดว่าจะทำงานให้เสร็จก่อน สุดท้ายนางก็เป็นลมหมดสติไปในสวน ทางด้านลูกๆของนางที่กลับจากเที่ยว เมื่อไม่เห็นแม่ก็ออกตามหาในสวน ก็พบว่านางลำพูนหมดสติอยู่ จึงอุ้มเข้ามาในบ้านและรีบไปตามหมอมาดูอาการ ในขณะที่นางลำพูนฟื้นคืนสติมา นางกลับไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อีก หมอจึงรีบตรวจดูอาการ และบอกกับลูกๆทั้งสามว่า นางลำพูนนั้นมีอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบประสาท ลุกลามมาถึงดวงตาจนตาบอด ทำให้อุเทน อุดร อุกฤษตกใจมาก และหมอก็บอกว่าต้องทำใจที่ไม่สามารถรักษาได้ หลังจากที่หมอกลับไป ลูกๆทั้งสามก็ช่วยกันดูแลแม่ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสามก็เริ่มเบื่อหน่ายกับการที่นางลำพูนไม่สามารถทำงานบ้าน หรือทำอะไรดังเดิมได้อีก ตอนนี้นางกลายเป็นภาระของพวกเขา ทำให้ทั้งสามไม่สามารถออกไปเที่ยวเล่น หรือพบปะเพื่อนฝูงได้ดังเดิม อีกทั้งยังอายที่มีแม่ตาบอด ในที่สุดลูกๆ ทั้งสามก็คุยกันว่าจะตัดสินใจแยกย้ายกันออกไปจากบ้าน เสี่ยงโชค ผจญภัยไปตายเอาดาบหน้า ทิ้งให้แม่ตาบอดที่แก่ชราอยู่บ้านตามลำพัง นับตั้งแต่นั้นมา นางลำพูนก็ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ในความมืดด้วยความเหงาและความเศร้า นางรู้สึกเกลียดชัง และด้อยค่าตัวเองที่บัดนี้ต้องกลายเป็นแม่ที่ลูกๆไม่ต้องการ อีกทั้งยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนก่อน นางต้องทนหิวและป่วยไข้นอนร้องไห้อยู่เพียงลำพังในบ้าน ไร้คนเหลียวแล อยู่มาวันหนึ่ง นางลำพูนก็นอนคิดว่า จะทำอย่างไรกับชีวิต จะยอมตายหรือจะสู้ต่อไป สุดท้ายนางก็ตัดสินใจว่าคงต้องพยายามหาทางดิ้นรน ด้วยการออกไปเป็นขอทาน ขออาหารมาเลี้ยงชีพ นางจึงพยายามควานหาไม้คานที่เคยใช้หาผลไม้ไปขาย มาใช้เป็นไม้ช่วยนำทาง เดินออกไปข้างนอก นางพยายามใช้มันอย่างยากลำบาก จนในที่สุดก็ค่อยๆเดินออกไปนอกบ้านได้ ในขณะนั้น นางประภาสีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่คุ้นเคยกับนางลำพูน ก็มาเห็นเข้าพอดี จึงเอ่ยถามว่าเกิดอะไรขึ้น นางลำพูนก็เล่าทั้งน้ำตา ว่าตอนนี้นางตาบอด ลูกๆก็ทิ้งไปกันหมด ทำให้นางต้องออกมาขอทานเพื่อประทังความหิว นางประภาสีได้ยินก็รู้สึกเศร้าใจ ได้แต่ปลอบโยนนางลำพูน และเข้าไปในบ้าน เพื่อหาข้าวปลาอาหารมาให้นางกิน นางลำพูนได้รับอาหารก็ซึ้งใจมาก และขอบคุณนางประภาสี ก่อนที่จะช่วยพาเข้าไปในบ้าน เพื่อนบ้านของนาง คอยอยู่เป็นเพื่อน ไม่นานก็ขอตัวกลับไปทำงานตามเดิม แต่อาหารที่ได้รับเพียงมื้อเดียว ย่อมไม่เพียงพอยังชีพ เย็นวันนั้น นางลำพูนจึงต้องพยายามใช้ไม้เท้า เดินออกมาขอทานอีก ชาวบ้านที่ผ่านไปมาก็ได้แต่มองดู ไม่มีใครแบ่งอาหารมาให้ น้อยคนนักที่จะแบ่งเงินให้ไม่กี่สตางค์ ซึ่งไม่พอซื้ออาหาร อีกทั้งนางยังเดินไปตลาด เหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ไหวอีกแล้ว เย็นวันนั้นนางจึงต้องพยายามอดทนด้วยความหิวโหย และกลับเข้าบ้านนอนร้องไห้จนหลับไป ทางด้านของลูกๆนางลำพูนทั้ง3คนที่ทิ้งแม่ออกมามีชีวิตเป็นของตัวเอง ก็ไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่น้อย พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะทำงานเลี้ยงดูตัวเองและหาบ้านเช่า ผลกรรมที่ทำไว้ก็ทำให้ทำอะไรก็ไม่เจริญ ต้องหางานทำบ่อยๆ เมื่อไม่มีแม่คอยทำงานหาเลี้ยงพวกเขา พวกเขาก็ต้องอยู่อย่างยากลำบาก อดมื้อกินมื้อ ไม่ได้มีเงิน ไว้เที่ยวไว้กินเหมือนแต่ก่อน วันต่อมานางลำพูนก็พยายามเดินออกไปขอทานอีกครั้ง แต่หลายชั่วยามผ่านไปก็ยังไม่มีใครสนใจ แม้แต่คนที่เคยรู้จักกับนาง เมื่อรู้ว่านางลำพูนตาบอดมองไม่เห็น พวกเขาก็เลยเดินผ่านไม่สนใจที่จะช่วยเหลือ แม้แต่จะไถ่ถาม ตลอดชีวิตของนางลำพูนได้เผชิญอุปสรรคมามากมาย แต่คงไม่มีครั้งไหนหนักหนาสาหัสเท่าครั้งนี้ นางจึงร้องไห้ด้วยความหิวโหยและย่อท้อ ระหว่างนั้นเองก็มีเศรษฐี ชื่อนายวิชัย นั่งรถม้าผ่านมา และสังเกตเห็นว่านางลำพูนนั่งร้องไห้อยู่ริมทาง จึงสั่งให้คนรับใช้หยุดรถ และเดินลงไปถามด้วยความเมตตาสงสาร สวัสดีครับยาย เป็นอะไรไป ทำไมมานั่งร้องไห้ข้างทางคนเดียวแบบนี้ล่ะครับ ข้าหิว ข้าตาบอด มองอะไรก็ไม่เห็น ช่วยตัวเองก็ไม่ได้ เลยจำต้องมานั่งขอทานแบบนี้ละจ้ะ อ้าว แล้วลูกหลานของยายล่ะครับ ข้ามีลูก3คน แต่ลูกๆก็ทิ้งข้าไปกันหมด เพราะรังเกียจที่ข้าตาบอด เป็นภาระของพวกเขา นายวิชัยได้ฟังก็รู้สึกสงสาร เขาจึงสั่งให้คนรับใช้ช่วยพานางลำพูนขึ้นรถม้ากลับบ้านไปด้วย เมื่อมาถึงบ้านของเศรษฐี เขาก็ประคองนางลำพูนขึ้นไปบนบ้าน และสั่งให้ทาสทำอาหารชั้นเลิศมาให้ นางลำพูนจึงกินอย่างอร็ดอร่อยด้วยความหิว จากนั้นก็ให้ทาสช่วยพาหญิงชราไปอาบน้ำ หาเสื้อผ้าดีๆ ชุดใหม่มาให้ใส่ และให้ที่พักที่สะดวกสบาย นายวิชัยเอ่ยชักชวนให้นางลำพูนมาอยู่กับเขา เพราะเขาเป็นลูกกำพร้าแม่มาตั้งแต่เด็ก ส่วนพ่อก็เพิ่งเสียไปไม่นาน เขาจึงอยู่คนเดียว ขยันทำมาค้าขาย มีเรือกสวนไร่นาเป็นของตัวเอง มีโรงสี จนร่ำรวย มีข้าทาสบริวาร และมีชีวิตที่สุขสบาย เขาสัญญาว่าจะดูแลนางลำพูนอย่างดี และนางก็ตอบรับ นับแต่นั้นมา นางลำพูนจึงได้มีชีวิตที่สุขสบาย จากหน้ามือเป็นหลังมือ พลิกฟื้นชีวิตได้อีกครั้ง จากที่ทนทุกข์ทรมาน จากการตาบอด ทนอดทนหิวโหยมานาน ข่าวเศรษฐีรับเลี้ยงหญิงชราตาบอด แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างจับกลุ่มคุยกัน และอิจฉาชีวิตของนางลำพูนที่โชคดีราวกับฝัน ได้กลายเป็นแม่บุญธรรมของนายวิชัย อยู่บ้านหลังใหญ่โต มีข้าทาสบริวารมากมายคอยรับใช้และเอาอกเอาใจ ระหว่างที่อยู่บ้านของเศรษฐี นางลำพูนก็ไม่หลงระเริงไปกับชีวิตที่สุขสบาย นางทำบุญใส่บาตรทุกเช้า สวดมนต์ทุกเย็น ระหว่างนี้นายวิชัยก็พยายามเชิญหมอเก่งๆมาดูอาการของหญิงชรา ซึ่งหมอก็บอกว่าพอมีทางรักษาให้มองเห็นได้บ้าง แม้จะไม่ชัดเจนเท่าเดิม แต่ก็ต้องใช้เวลาทำให้นางลำพูนและนายวิชัยดีใจมาก หลายเดือนต่อมา ข่าวคราวของนางลำพูนก็ไปถึงหูของลูกๆทั้ง3คนของนางที่ออกไปเช่าบ้านอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ทั้งนายอุเทน นายอุดร และนายอุกฤษต่างก็ตกใจมากที่มีเศรษฐีรับแม่ของตนไปดูแล จึงพูดคุยหารือกันว่า ข่าวนี้เป็นจริงแน่ใช่ไหม ที่แม่มีเศรษฐีรับไปดูแล ใช่ แน่นอน ชาวบ้านที่หมู่บ้านเก่าที่พวกเราเคยอยู่ ลือกันให้แซด แล้วพวกเราจะเอายังไงกัน ชีวิตพวกเราในตอนนี้ก็ย่ำแย่มาก กลับไปหาแม่ดีไหม และทั้งสามก็ตกลงกันว่าจะกลับไปขอพบนางลำพูนที่บ้านของนายวิชัย และหวังว่าแม่จะให้อภัยพวกเขา วันรุ่งขึ้น ทั้งสามก็เดินทางมาถึงบ้านของเศรษฐี และขอพบนางลำพูน แต่ทาสชายที่เฝ้ายามอยู่ไม่ให้เข้าไป พวกเขาจึงได้แต่เรียกหาแม่อยู่ข้างนอก เมื่อนายวิชัยได้ยินเสียงเอะอะโวยวายหน้าบ้าน ก็เดินออกมาดู นายอุเทน นายอุกฤษ และนายอุดรจึงยกมือไหว้ มีอะไรกัน นี่พวกเจ้าเป็นใคร สวัสดีครับ ท่านเศรษฐี พวกเรามาหาแม่นะครับ โปรดอนุญาตให้พวกเราเข้าไปพบแม่เถอะครับ แม่เหรอ ใครคือแม่ของพวกเจ้า นางลำพูนเป็นแม่ของพวกเราครับ ได้ยินว่านางมาอยู่ที่บ้านท่าน อ๋อ งั้นพวกเจ้าก็คงเป็นลูกๆคนที่ทิ้งแม่ จนต้องกลายเป็นขอทานสินะ นางไม่ใช่แม่ของพวกเจ้าอีกต่อไปแล้ว ลูกอกตัญญูไม่สมควรเสนอหน้ามาพบแม่ที่เพิ่งมีชีวิตที่สุขสบาย ยามลำบากพวกเจ้าไม่ดูแล แต่ยามสบายมาอ้างว่าเป็นแม่ลูก แล้วนายวิชัยก็สั่งให้เหล่าทาสที่เฝ้ายามขับไล่คนทั้งสามออกไป ทางด้านนางลำพูนที่พักอยู่ในห้อง ก็ได้ยินเสียงเอะอะดังแว่วเข้ามาทางหน้าต่าง ก็เอ่ยถามคนรับใช้ว่าเสียงใคร ทันใดนั้นเอง นายวิชัยก็กลับเข้ามาหานาง จึงตอบนางไปตามตรงว่า ลูกๆทั้งสามคนของนางลำพูนมาขอพบ นางจึงตกใจมาก รีบถามว่าลูกๆอยู่ไหน นายวิชัยก็บอกว่าไล่ทั้งสามออกไปแล้ว แม่ครับ ลูกๆทั้งสามคนของแม่ เป็นคนที่ทอดทิ้งท่าน และทำให้ท่านต้องมีชีวิตที่ยากลำบาก จนต้องไปเป็นขอทาน ดังนั้นโปรดอย่าใจอ่อน รับพวกเขากลับมานะครับ นางลำพูนได้ฟังเหตุผลของลูกบุญธรรมก็ชะงัก จริงที่ลูกๆทั้งสามทิ้งนาง และนางก็ไม่มีวันลืมช่วงเวลาแห่งความเหงาความเศร้า และความอดอยากหิวโหย จนนายวิชัยมาช่วยนางไว้ แต่เหนือสิ่งอื่นใด นางก็คิดถึงลูกและอยากพบพวกเขา สายสัมพันธ์แม่ลูกไม่เคยตัดขาดกันได้ สามพี่น้อง นายอุกิจ นายอุดร และนายอุเทน ที่ไม่สามารถเข้าไปพบนางลำพูนได้ ก็กลับคิดหาหนทางใหม่ ที่จะมาบ้านนี้อีกครั้ง พวกเขาเห็นแล้วว่าเศรษฐีมีบ้านหลังใหญ่โต แสดงว่าแม่ต้องมีชีวิตที่สุขสบาย ดังนั้นถ้าได้พบแม่ พวกเขาก็คงมีชีวิตที่สุขสบายไปด้วย หรืออย่างน้อยก็คงได้รับเงินมาใช้จ่าย ไม่ต้องลำบากเหมือนเช่นทุกวันนี้ จึงคิดหาหนทางไปพบนางลำพูนอีกครั้ง วันต่อมา ทั้งสามก็แอบไปซุ่มดูที่หน้าบ้านของเศรษฐี เมื่อเห็นว่านายวิชัยออกไปข้างนอกแล้ว พวกเขาก็แอบย่องไปทางด้านหลัง ค่อยๆปีนรั้วเข้าไป แต่บ้านของนายวิชัยมีข้าทาสบริวารมากมาย ทั้งสามจึงต้องระมัดระวังมาก และเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็พบที่ที่น่าจะเป็นเรือนนอน พวกเขาแอบดูอยู่หลังพุ่มไม้ เห็นทาสสาวยกถาดอาหารลงมา แสดงว่านางลำพูนน่าจะพักอยู่ตามลำพัง จึงพากันย่องขึ้นไปบนบ้าน นางลำพูนคิดว่า คนรับใช้เอาอาหารมาเพิ่ม ก็ปฏิเสธ แต่ทั้งสามคนก็เรียกนางขึ้น แม่ครับ แม่ นางลำพูนชะงัก น้ำตาไหลทันทีที่ได้ยินเสียงเรียกจากลูกๆทั้งสามคน ลูกๆทั้งสามคนนั้นก็โผเข้าไปกอดแม่ นางดีใจมากที่ได้พบลูกชายทั้งสามอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้พบกันมานาน และทั้งสี่คนก็ได้พูดคุยกัน นายอุเทน นายอุดร และนายอุกฤษเล่าว่าพวกเขาลำบากมาก แต่นางลำพูนไม่ยอมเล่าเลยว่า นางเจอเหตุการณ์เลวร้ายมากกว่าลูกๆแค่ไหน ตอนที่พวกเขาทิ้งนางไป ลูกๆทั้งสามคนได้เอ่ยปากขอเงินนางลำพูน นางจึงนำเงินที่นายวิชัยให้ไว้ทำบุญออกมาให้ลูก ทั้งสามก็ดีใจมาก ตาโตด้วยความโลภเมื่อเห็นเงิน อีกทั้งยังอ้อนวอนให้ผู้เป็นแม่ช่วยเกลี้ยกล่อม ให้เศรษฐียินยอม ให้ตนเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย ซึ่งนางลำพูนก็รับปากว่าจะหาหนทางให้ทุกคนได้กลับเข้ามาอยู่เคียงข้างกัน แต่ขอให้ลูกๆกลับไปก่อน เพราะเกรงว่านายวิชัยจะโกรธ เขาเคยห้ามนางไม่ให้พบลูกๆทั้งสามคน นายอุเทนและนายอุดรและนายอุกฤษจึงตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเดิมของพวกตน เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก และสะดวกต่อการกลับไปหาแม่ที่บ้านของเศรษฐี ส่วนนางลำพูนก็รอจนลูกบุญธรรมกลับมา และพยายามขอร้องวิงวอนให้นายวิชัยยอมอนุญาตให้ลูกๆทั้งสามได้กลับเข้ามาอยู่กับนาง แต่นายวิชัยก็ไม่ยอม อีกทั้งยังห้ามไม่ให้นางพบลูกอีก เศรษฐียังส่งคนไปสืบดูพฤติกรรมของลูกๆทั้งสามคนของนางลำพูน ก็พบว่าพวกเขาเอาเงินที่ได้จากแม่ไปกินเหล้าเมายาตามชอบ เมื่อคนรับใช้กลับมาบอกเศรษฐี เขาก็โกรธมาก สั่งให้ข้าทาสบริวาร อยู่เวรยามอย่างแข็งขัน ไม่ให้ลูกๆของนางลำพูนเข้ามาได้อีก ส่วนตัวเขานำเรื่องไปบอกกับหญิงชราว่าพวกลูกๆของนางเอาเงินไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย และห้ามไม่ให้นางใจอ่อน ยอมพบกับลูกๆอีก ไม่ว่านางจะรักลูกมากเพียงใด หลายวันต่อมาลูกๆทั้งสามคนก็คิดจะมาหาแม่ที่บ้านของนายวิชัยอีก จึงใช้วิธีเดิม คือแอบซุ่มดูจนนายวิชัยนั่งรถม้าออกไปทำงาน ส่วนพวกเขาก็หาทางปีนรั้วเข้าไปในบ้าน แต่ปรากฏว่า วันนี้มีเวรยามอยู่รอบบ้านอย่างแน่นหนาและหลายคน พวกเขาจึงไม่มีโอกาสปีนเข้าไปได้ ระหว่างนั้นเอง เศรษฐีที่วางแผนว่าจะออกไปทำงาน ก็วางกำลังข้าทาสจับลูกๆทั้งสามของนางลำพูนไว้ได้ และนำตัวมาสอบสวน พวกเจ้าเป็นลูกของนางลำพูนใช่ไหม อย่าคิดนะว่าข้าไม่รู้ไม่เห็นว่าพวกเจ้าแอบปีนรั้วเข้ามาในบ้านข้า หนำซ้ำยังวางแผนเอาเงินของแม่ไปใช้จ่ายอย่างสุขสบายอีก วันหนึ่งถ้าเจ้าไม่มีแม่เหมือนข้า เจ้าจะคิดได้ไหม และเขาก็สอบสวนชายหนุ่มทั้งสามคนอย่างหนัก เพื่อเค้นหาความจริง จนทุกคนยอมรับสารภาพว่าวางแผนจะมาหาแม่เพียงเพื่อจะขอเงิน เพราะเห็นแม่อยู่อย่างสุขสบายไม่ลำบาก ทำให้เศรษฐีนั้นยิ่งโกรธมาก จึงสั่งให้คนรับใช้เอาตัวทั้งสามไปขังไว้ในโรงเก็บไม้หลังบ้าน และกำชับไม่ให้ทุกคนบอกนางลำพูนอย่างเด็ดขาด หลายวันต่อมานางลำพูนก็คิดถึงลูกและร้อนใจที่ลูกๆไม่สามารถเข้ามาหาตนได้ นางห่วงลูกว่ากลับไปถึงบ้านแล้วจะมีข้าวกินไหม จะอยู่อย่างไร จึงขอร้องนายวิชัยให้พานางไปเยี่ยมลูกๆที่บ้าน แต่เขาก็ปฏิเสธและบอกว่าจะพาหมอมารักษาตาให้นาง ทุกๆวัน และตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา นายวิชัยดูแลนางลำพูนเป็นอย่างดี ราวกับว่านางเป็นแม่ที่แท้จริงของเขา แม้ว่านางจะเคยเป็นขอทานที่นายวิชัยเคยช่วยชีวิตไว้ แต่เขาก็ดูแลเอาใจใส่นางเป็นอย่างดี ทั้งป้อนข้าวป้อนยา หาน้ำมาให้ และยังคอยพยุงหญิงชราออกไปเดินเล่นในสวนหน้าบ้าน ทำให้นางลำพูนก็รักนายวิชัยเหมือนเป็นลูกอีกคน แต่หัวอกของคนเป็นแม่ นางก็ทิ้งลูกในไส้ไม่ได้เช่นกัน แม้ทั้งสามจะเคยทอดทิ้งนาง ในยามที่ตกยากลำบาก จนหลายวันผ่านไป ทาสคนหนึ่งก็เอาข้าวมาให้ทั้งสามพี่น้อง กินตามคำสั่งของเศรษฐี หลังจากที่ปล่อยให้พวกเขาอดอยาก เพื่อจะได้เข้าใจถึงความรู้สึกของแม่ ทั้งสามคนก็รีบรับข้าวมากินด้วยความหิว แต่ทาสที่เอาข้าวมาก็พูดเยาะเย้ยพวกเขาว่า ดูเอาเถิด เจ้านายข้าเป็นแค่เพียงลูกบุญธรรม ยังรู้จักดูแลแม่ของพวกเจ้าอย่างดี ยิ่งกว่าลูกแท้ๆที่เนรคุณแม่อย่างพวกเจ้าเสียอีก ว่าแล้วเขาก็เดินจากไป ทั้งสามคนได้ยินก็รู้สึกเสียใจ และนิ่งคิด ทาสคนนั้นพูดถูก ที่จริงเศรษฐีก็ร่ำรวยอยู่สุขสบายอยู่แล้ว ถึงจะอยู่ตัวคนเดียว เขายังอุตส่าห์ช่วยเหลือ รับแม่ที่ตาบอดของพวกเขามาดูแลอย่างดี ราวกับเป็นแม่แท้ๆ แต่พวกเขาเองที่เป็นลูกในไส้ กลับทอดทิ้งแม่ ทันใดนั้นเอง เขาก็เห็นแม่สุนัขของเศรษฐีกับลูกๆสุนัขอีกหลายตัว มันดูแลลูกอย่างดี และให้กินนมด้วยความรัก ทำให้ทั้งสามคนรู้สึกผิดและคิดถึงนางลำพูน ดูสิ แม่สุนัขยังรักลูกมากถึงเพียงนี้ แม่เราก็รักและตามใจพวกเรามากมาตลอด ใช่ พวกเราคงทำบาปมหันต์ที่ปล่อยให้แม่ลำบาก ข้าคิดถึงแม่ ฝ่ายนางลำพูนที่นึกสงสัยว่าลูกๆทั้งสามเป็นอย่างไร ก็บังเอิญได้ยินทาสคุยกันว่า นายวิชัยสั่งให้คนรับใช้จับตัวลูกๆทั้งสามคนของนางมาขังไว้ในโรงไม้ที่ท้ายสวน นางก็ตกใจและคิดอยากจะไปช่วยลูก นางจึงขอร้องให้ทาสที่เอาอาหารมาให้นาง พาไปหาลูกๆ แรกๆ นางทาสก็ปฏิเสธ เพราะกลัวนายวิชัยจะลงโทษ แต่เมื่อเห็นนางลำพูนขอร้องก็ใจอ่อน นางทาสจึงจูงมือประคองหญิงชรามาที่โรงเก็บไม้ท้ายสวน ที่ขังพวกลูกๆของนางไว้ เมื่อนายอุเทน นายอุดรและนายอุกฤษได้เห็นแม่ พวกเขาก็ดีใจ แต่ก็ออกไปไม่ได้ เพราะนายวิชัยสั่งให้คนลงกลอนและล่ามโซ่ประตูข้างนอกเอาไว้ นางลำพูนจึงได้แต่พูดคุยกับลูกๆ ผ่านช่องว่างของบานไม้ ลูกๆ เป็นยังไงบ้าง หิวไหม แม่จะหาทางช่วยพวกเจ้าเองนะ ไม่ทันที่นางจะคุยอะไรได้มากไปกว่านี้ นายวิชัยที่ไปตามหมอมารักษาหญิงชรา ก็ตามมาเจอ แม่ครับ ข้าบอกแม่แล้วว่าอย่าออกไปไหนคนเดียว กลับไปกับข้าเถอะครับ พวกเขาไม่ใช่ลูกของท่าน แต่นางก็ไม่ยอม เดินมากอดเศรษฐีและขอร้องให้ปล่อยลูกทั้งสามคน แต่เศรษฐีก็คงไม่ยอมใจอ่อน และไม่เห็นด้วย ถ้านางจะให้อภัยลูก ในที่สุดหญิงชราก็คุกเข่าขอร้องอ้อนวอน ขอร้องให้นายวิชัยปล่อยตัวลูกๆของนางเถิด นางจะขอกลับไปใช้ชีวิตอย่างยากจนและลำบากกับลูกๆทั้งสาม ยอมทิ้งบ้านหลังใหญ่ ชีวิตที่สุขสบาย และอาหารดีๆ นายวิชัยได้ยินก็รู้สึกสะท้อนใจ จึงยอมปล่อยตัวทั้งสามพี่น้อง เมื่อนายอุกฤษ นายอุดรและนายโอเทน ถูกปล่อยตัว พวกเขาก็ร้องไห้ วิ่งมากราบเท้าและกอดแม่ แม่ครับ พวกข้าสำนึกผิดแล้ว พวกเราขอโทษด้วยครับแม่ นางลำพูนจึงให้อภัย และบอกว่านางไม่เคยโกรธลูกๆเลย แม้ว่าทั้งสามคนจะทอดทิ้งนางจนกลายเป็นขอทาน นางลำพูนกอดลูกๆเอาไว้ และเดินมาขอบคุณนายวิชัย พร้อมทั้งบอกว่าจะยอมจากไป แต่นายวิชัยห้ามหญิงชราเอาไว้ แม่ครับ อยู่ที่นี่กับข้าเถอะครับ เรื่องลูกๆของแม่ ข้าจะจัดการให้คนมาปลูกบ้านหลังใหม่ให้พวกเขาเอง แม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง นายวิชัยยังบอกอีกว่าจะหางานให้ทั้งสามคนทำ และจะสอนการทำงานให้ โดยอาจจะให้ช่วยงานในโรงสี นางลำพูนจึงดีใจและปลาบปลื้มใจมาก นางร้องไห้กอดนายวิชัยและลูกๆทั้งสามคน จากนี้ไป นางจะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาห้าคนแม่ลูก หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา นายวิชัยในฐานะลูกคนโตที่มีอายุมากที่สุด ก็ให้คนไปปลูกบ้านหลังใหม่ท้ายสวนให้นายอุเทน นายอุดรและนายอุกฤษอยู่ ซึ่งพวกเขาสามารถเดินมาหาแม่ที่เรือนหลังใหญ่ได้เสมอ พร้อมทั้งพาไปสอนงานที่โรงสี ทั้งสามคนก็ได้เรียนรู้ชีวิตใหม่และตั้งใจทำงาน เมื่อทั้งสามคนทำงานเสร็จก็จะมาหาแม่และคอยดูแลแม่ ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ลูกๆทุกคนให้ความเคารพแม่ของพวกเขา นางลำพูนจึงมีความสุขมาก และให้อภัยกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หลังจากที่นางได้รับการรักษาดวงตาจากหมอเก่งๆหลายคน ที่นายวิชัยพารักษาถึงบ้าน ก็เริ่มกลับมามองเห็นได้อีกครั้ง แม้จะยังไม่ชัดเจนนัก แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของนางกับลูกๆ ก็เป็นไปด้วยดี ทุกคนขยันหมั่นเพียรไม่ทะเลาะกัน และไม่มีเกี่ยงงอน การดูแลแม่ที่แก่ชรา อีกทั้งแต่ละคนยังได้พยายามเริ่มต้นทำความฝันของตนเองอีกครั้ง ไม่นานนายอุเทนก็สอบเข้ารับราชการได้ จนได้เข้าไปเป็นมหาดเล็กในวัง ส่วนนายอุดรก็ช่วยพี่คนโตทำงาน และดูแลโรงสี ส่วนนายอุกฤษก็มาเป็นพ่อค้าติดตามนายวิชัยไปช่วยค้าขาย สี่คนพี่น้องได้ดูแลแม่ของพวกเขาให้มีความสุขตราบชั่วชีวิต